มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มะตูมขอโทษประชาชน ละอายสิ่งที่ทำ ทำไม่ดีกับใครแก้ไขอดีตไม่ได้ค่ะ เคลียร์กระแสอ้ำห้ามเข้าวันเกิดนะคะ ดึเจมะตูมเตชินไลฟ์เปิดใจถึงกระแสข่าวโจมตีต่างๆว่า เยอะกว่าข่าวโควิดอีกค่ะสำหรับรูปวันเกิดเป็น 100 คนเป็นปีแล้วนะคะ ขอให้หยุดแชร์ เพราะเสียหายกับคนในภาพ ส่วนที่บอกว่าติดโควิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เพื่อนรู้ตัวไม่ให้เข้างานนั้น ถ้าติดพฤศจิกายนจริง ถึงตอนนี้กุมภาพันธ์แล้วปอดคงไม่เหลือค่ะ ตูมคงไม่ปล่อยให้เป็นนานขนาดนั้น ส่วนเรื่องการใช้สารเสพติดบอกเลยว่าไม่จริงค่ะ ไม่รู้จะหาหลักฐานอะไร แต่คนที่พูดก็ไม่ได้อยู่ในงานนะคะ ตูมขอปล่อยผ่าน เรื่องเรียกผู้ชายนายแบบมา entertain นั้น ตูมไม่ได้เจอนายแบบเลยสักคนค่ะ สื่อก็ไปสัมภาษณ์น้องๆแล้ว บางคนตูมไม่เคยเจอด้วยซ้ำค่ะ ส่วนกระแสปาร์ตี้ที่บ้านรังสิตนะคะ ที่เอาผู้ชายมา 50 ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ ตูมขอปล่อยผ่าน เรื่องโทรสั่งลาคนในวงการ ตูมใส่เครื่องท่อหายใจก็ไม่จริง ตูมไม่เคยใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ ส่วนใครจะขุดเรื่องเก่าๆเมื่อ 4-5 ปี สมัยที่เป็นเน็ตไอดอลก่อนเข้าวงการ สิทธิ์ของคุณทำได้เลยค่ะ หากตูมทำอะไรให้ไม่พอใจต้องขอโทษ ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตได้ค่ะ ตูมอยากจบเรื่องนี้แล้ว ทุกคนเบื่อข่าวของตูมแล้ว ตูมเองยังเบื่อเลย ตูมได้รับบทลงโทษทางสังคม และทางกฎหมาย ซึ่งยังไม่ได้สรุปแล้ว ตูมเองไม่มีคำพูดสวยหรู นอกจากคำว่าขอโทษสำหรับคนที่เดือดร้อน ต้นสังกัดเอไทม์แกรมมี่ เพื่อนในวงการทุกคน กระทบรายได้พนักงานบัญญันทรีที่ต้องกักตัวคำขอโทษทดแทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ กลุ่มที่อยากขอโทษมากที่สุดก็คือประชาชนตาดำๆที่ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐประกาศ ทุกคนที่ทำดีแต่โรคไม่หมด เพราะยังมีคนเห็นแก่ตัวอย่างตูม คนสาธารณะ โคตรละอายต่อสิ่งที่ทำ ขอโทษที่คุณกักตัวเหน็ดเหนื่อย แต่ตูมเอาวันเดียวมาเห็นแก่ตัวจริงๆค่ะ ตูมไม่สามารถทำให้คนเกลียดชังเข้าใจมุมมอง ตูมพลาดไปแล้ว คำขอโทษของตูมจะไม่มีความหมายถ้าไม่มีสำนึก ตูมไม่ได้ขอโอกาสใคร พลาดกันได้ ติดโควิดไม่ผิด แต่เอาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงก็ผิด อย่าผิดเหมือนตูมนะคะ ขอบคุณกำลังใจไม่ได้เยอะแต่มีความหมายมากในช่วงนี้ ถ้าวันใดเจอปัญหามรสุม วันไหนคุณอยากได้กำลังใจ ขอให้กลับไปให้คุณร้อยเท่าพันเท่า เพราะมันสำคัญมากค่ะ อยากฝากถึงทุกคนไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะติดโควิด ตูมคิดว่าตูมแข็งแรง โควิดไม่เลือกว่าจะติดใครนะคะ มาจากความผิดพลาดของตัวเองทั้งสิ้น ขอทุกคนอย่ากาดตกนะคะ สวมหน้ากากอย่าไปในที่เสี่ยง อย่าพลาดเหมือนกับตูมไม่ดีเลยค่ะ สิ่งที่ก่อมันไม่คุ้ม และนี่คือความในใจของคุณมะตูมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ